Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing.
เอาไปดูฮะเทคนิคการทำตลาดผ่านโซเชียลมีเดียใครที่อยากจะทำสินค้าอะไรออกมาขายดูช่องทางโซเชียลมีเดียแบบที่อ้อแอพาไปดูเชิญฮะ
อืม ค่ะ เชิญค่ะ
ขายเสื้อผ้ามือสอง รับ pre-order เครื่องสำอางเกาหลี รองเท้าแบรนด์เนม ผู้ค้าเยอะขนาดนี้ถ้าเราไปขายของออนไลน์กับเขาเราจะแข่งเขาได้ไหมเนี่ย คุณผู้ชมเคยตั้งคำถามเหมือนอ้อแอไหมคะว่า เราจะทำยังไงถ้าเกิดขายสินค้าบนโลกออนไลน์แล้วมีคนขายเยอะเหลือเกิน มันจะแข่งกับเขาได้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งกลุ่ม โอ ท็อป กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่มีสินค้าของดีอยู่กับตัวแล้วแต่อยากทำการตลาดผ่านโซเชียลบ้าง จะทำยังไง วันนี้สร้างโอกาสของอ้อแอก็เลยจะพามาดูวิธีการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ค่ะ ว่าเขามีวิธีการทำยังไงให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการ แล้วก็สามารถแข่งขันกับผู้ค้าที่มีหลายรายด้วยค่ะ ที่นี่คือ ไอ ทีแม่บ้าน เป็นศูนย์อบรมคอมพิวเตอร์สำหรับการทำธุรกิจ คนที่ถ่ายทอดความรู้ก็คือเจ๊เจือก หรือคุณสุวรรณาสมณะ อดีตแม่บ้านธรรมดาธรรมดาที่สนใจเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย เคยขายของผ่านหน้าจอคอม ก็เลยลงทุนไปเรียนกับสถาบันต่างๆ และใช้เวลาศึกษาการทำงานของ Facebook ทั้งวิธีการใช้งานแบบละเอียด จนได้เป็นสูตร วิธีการโปรโมทสินค้าให้ติดอันดับต้นๆ ให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อโปรโมท หรือเสียเงินเพิ่มยอดไลค์เลยค่ะ
เขามีเพื่อนกี่คนนะคะ
เจ๊กำลังจะบอกว่าธุรกิจการขายของในโซเชียลของเจ๊ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ ไม่ต้องเลย
นั่งอยู่หน้าคอม
ใช่ค่ะ
รวยได้จริงเหรอเจ๊
ได้ค่ะ เออหลังจากที่เจ๊ไปเรียนที่นู่นที่นี่มากมายแล้วนะคะ เจ๊ก็เริ่มมานั่งคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราเราจะขายของเนี่ย เราต้องทำอะไรเป็นบ้าง
อืม
นะคะ แล้วคนทั่วไปเนี่ยเขาขายของจากอะไรนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือ Facebook นั่นเอง เจ๊ก็ไม่มีอะไรทำ เนื่องจากว่าเจ๊ไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูก แล้วก็เอ่อสามีเจ๊ก็กลับตีสองทุกวัน เจ๊ก็เริ่มนั่งมอนิเตอร์ไอ้ Facebook เนี่ยทั้งวันทั้งคืน เราก็เข้าไปดูทุกปุ่มเลยว่า Facebook เนี่ยเขาเอ่อระบบของเขาเป็นยังไง ระบบหลังบ้านหน้าบ้านนะคะ แล้วค่อยไปเอ่อสังเกตพฤติกรรม หรือว่าการทำงานของ Facebook ดูว่ามันจะเอื้อเราได้มากน้อยขนาดไหน นั่นเอง
เจ๊บอกว่าการที่มีเพื่อนใน Facebook เยอะ ไม่ได้หมายความว่าจะขายสินค้าได้ทุกอย่าง เพราะการขายของออนไลน์ให้ได้ผลจริงๆ จะต้องวางระบบกันตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อนที่มีอยู่ใน Facebook จะต้องสัมพันธ์กับสินค้าที่จะขาย เช่น ถ้ามีเพื่อนผู้หญิงเยอะ สินค้าที่จะขายต้องเป็นสินค้าเกี่ยวกับความงาม อาหารเสริม เสื้อผ้า เครื่องประดับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือยอดไลค์ การเข้าถึง การเห็นสินค้า และต่อยอดไปสู่การซื้อขายสินค้าค่ะ คุณสมบัติของคนที่จะมาเรียนนี่ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะเจ๊ต้องมีพื้นฐานความรู้อะไรบ้าง
เอ่อตอนแรกที่เขาต้องเตรียมก็คือสินค้าก่อนนะคะเขาต้องรู้ว่าเขาต้องการค้าขายอะไรนะคะเขาต้องเตรียมรูปภาพมาให้เรียบร้อยแล้วก็เขาต้องรู้เอ่อรู้ถึงข้อมูลของตัวสินค้าเขาค่อนข้างดีค่ะแล้วสองเขาควรมีเอ่อเครื่องคอมที่บ้านสักเครื่องหนึ่งนะคะนะคะจากนั้นเอ่อที่บ้านก็ควรติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้ได้นะคะใช้เร็วนิดนึงไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขี้เหนียวนะคะต้องใช้แรงๆเพราะว่าบางทีเราคลิกไปเนี่ยมันต้องฟุบฟับฟุบฟับเลยไม่ใช่ว่าไปใช้แล้วแบบหมุนไปหมุนมาอันนี้ไม่ได้เราเราเราทำตรงนี้เพื่อการทำธุรกิจนะคะจากนั้นก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเตรียมหัวให้ไบรท์ๆมาอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะเดี๋ยวจะสอน
หลักสูตรของที่นี่มีทั้งการสร้างแฟนเพจขายสินค้า วิธีการเขียนบล็อก การโปรโมทเว็บไซต์ การทำ keyword ให้ติดอันดับ Search Engine การสร้างช่องส่วนตัวใน YouTube หนึ่งคอร์สใช้เวลาเรียน สอง วัน คนละ สามพัน บาท และแต่ละครั้งจะสอนไม่เกิน สาม คนค่ะ เจ๊บอกว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนมีทั้งนักธุรกิจขายตรง ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านและอยากหารายได้พิเศษ แม่ค้าในตลาดที่ต้องการโปรโมทสินค้าผ่านออนไลน์ ล่าสุดเจ๊ฝากมาบอกว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มโอท็อปไหนที่อยากให้เจ๊เจือกไปอบรมให้ เขาก็ยินดีนะคะ
เรียบร้อยมาก
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin?